สวัสดีครับ กลับมาจากเก็บหมูกระทะแล้วครับผม เรียบร้อยครับ บรูด้าลงรถ ปลูกกินน้ำพักผ่อน อยู่กับชยพลครับ นะฮะ กินหญ้าเดินเล่นอยู่กับชยพลครับ ชยพลเก็บหลักแล้วครับมาเช้านี้แล้วก็โยนหญ้าไว้ให้ใหม่ โยน หญ้าโยนให้อาหารให้น้ำตาลแล้วครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้ปอกอ้อยให้ นอนครับ ลือฟางไปเล่นด้วย เละ เละหลักเลยครับผม ดูบรูด้ากินหญ้าไปด้วยครับ ดูพี่ท่านครับ เละเทะครับฟางเอาไว้นั่งครับ เราว่าลากฟางมาไว้นั่งดูเขาอะครับ ที่เห็นหลายๆคลิปครับอันนี้เขาเอื้อมถึง เอื้อมถึงก็ลื้อฟางครับ โยนหญ้าให้แล้ว เอาหญ้าไปเหยียบ ย่ำ ตามภาษาเลยครับสนสน <laughs> บรูด้า กินน้ำเพิ่ม เล่นฟางครับเล่นมั่งกินมั่ง คอยพลางตัวบ้าง เดี๋ยวสักเที่ยงเที่ยงเดี๋ยวเก็บให้ใหม่อีกรอบนึงครับ <laughs> อยู่ติดกันเลยครับ ชยพล ตวงกินเปลือกอ้อยครับ อันนี้กินเปลือกอ้อย ที่ปอกให้ชยพลปอกให้เขาด้วยครับวานเนี่ย อันนี้กินเนเปียครับ เพราะว่ายังไม่ให้กิน อ้อย แล้วก็ไม่อยากให้กินเองครับ มัน เดี๋ยวลิ้นแตกครับ เดี๋ยวมาปอกให้ ครับผมเดี๋ยวผมขอรถไปเก็บก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยว มาถ่ายดูใหม่ครับผม ขออนุญาตเอารถไปเก็บก่อน ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม จะเปิดเร็วๆนี้ครับ สวรรค์บ้านนาฟาร์มครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจสวรรค์บ้านนาฟาร์มด้วยครับผม สวัสดีครับ